ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้นะ พ่อกำลัง อ่า ซ่อมรถไถให้น้องโก้อยู่นะครับ เป็นรถดัดแปลงนะครับ
ใช่
นี่เราเอาอะไหล่จากรถไถของ Double E นะครับ
คันนี้
มาใส่กับเจ้า เจ้า Clash น่าจะอ่านว่า Clash นะ อ่านไม่ออกต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใช่
อ่า นี่เอาล้อมาใส่ เดิมทีเราได้มาเป็นรถมือสองนะ แล้วพ่อก็เคยดัดแปลงใส่เป็นล้อแบบนี้ไว้นะครับ เป็นล้อพลาสติก ตอนนี้เราจะเอา
เป็นล้อพลาสติก
ล้อยางแบบนี้มาใส่นะครับ โอเค น้องโก้เอาล้อใส่ครับ
ตอนนั้นเป็นยางพลาสติกแรงมากเลย
ตอนนี้รอบเหมือนจะต่ำกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราใช้เฟืองของ Double E นะครับ อ่าไหนน้องโก้ลอง
ใช่
เทสทดสอบทดสอบ
ทดสอบเตรียมเดินหน้า เดินไม่ได้
เปิดเปิดรีโมทอ่า
เปิดแล้ว
ติดยัง
อ้าวทำไมข้างนี้มันหมุนทำไมข้างนี้มันไม่หมุน
ทำไมหมุนข้างเดียว อ้าว อ้าว เอาอีกที <laughs> งงกันทั้งบางครับ
งงกันทั้งบ้านเลย
โอเค เดี๋ยวขันน็อตเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ ว่ามันจะเล่นได้หรือจะได้เล่นกันนะ นี่เป็นไงน้องโกะ
ไทย
ส่งมันได้ไหม ส่งมันได้ไหมเอ่ย โอเค ไหนพี่แอม ทดสอบก่อน
ทดสอบทดสอบ
เดินหน้า ถอยหลัง
ถอยหลัง
โอเค พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่า ไป ไปหาที่เล่นกันครับ
The next day.
อ้าว ตอนนี้รถพร้อมหรือยังครับ น้องโก้พี่แอมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่รถเราพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ <laughs> พอดีเราตั้งท่าจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็ปรากฏว่า
ฝนตก
ฝนเทลงมาเลยนะครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตรงงมหน้าก็งมหน้าตรงงมให้เสือก ให้ อะไรวะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นรถไถกันดีกว่า ไหนเราจะบรรทุกอะไรครับน้องโก้
นี่
เฮลิคอปเตอร์
น้องโก ขนเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เตอร์เตอร์
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเล่นที่สนามหญ้ากันนะครับ
ใช่
อ่า พร้อมแล้วก็ไปกันเลยจ้า
ไป
โอ้ เยี่ยม แหมใบพัดหมุนด้วยครับ นี่อ่ะ
ติดอะไรนะ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
กล่องรูดครับ ไปเลย พี่แอมไปแล้ว โอ้ใบพัดหมุนเลยครับ หนึ่งควมเรียบร้อย โอ้พี่แอม
รถติด
ทำไมเสาอากาศยาวจังครับ ไปแล้ว ขึ้นไหวไหม
โอ้ยเบียด
เอา โอ้ไหวอยู่นะครับ
แต่อากาศยัง
ของพี่แอม ต้องเอาเสาอากาศจี้เลยเอาเสาอากาศช่วยดันเลยพี่แอมถ้าไม่ขึ้น
ไปไหนเนี่ย
โอ้โห
ไปฝั่งนี้มันไม่เลี้ยวให้ด้วย จะหันเอา
มีการหัวเราะเยาะของพี่แอมอีก
เก็บก่อน
โอเคเรามาถึงสนามหญ้าอันเขียวขจีแล้วครับ
ใช่
คราวนี้พ่อจะมาเปลี่ยนสีสนามหญ้าจากสีเขียวให้กลายเป็นสีชมพู ดีไหมน้องโก้
ดีเลย
อ้าวเรามาเปลี่ยนสีกันครับหนึ่งสอง
ตริง
นี
โอ่้
สีสันอันสดสวยนะครับ
ใช่
อ่าเรามาเล่นเฮลิคอปเตอร์กันดีกว่าน้องโก้ เปิดเลยไปบินกันครับ ว้าวพี่แอมใบพัดหมุน
ก็ต้องใช้มือหมุนเอา
ของน้องโก้ไม่ยอมหมุนแล้วครับใบพัด
ได้
ไปไหนกันจะไปไหนกัน มาทางนี้มาทางนี้บินมาทางนี้
ตุ้ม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 
โอ้สู้กันแล้วสู้กันแล้ว
ระวังกับระเบิด
เครื่องบินบินอยู่บนสนามหญ้าแต่บนพื้นหญ้าต้องระวังกับระเบิดด้วยนะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม ใช่ตุ้มตุ้ม
กับระเบิดก็คืออุนจิหมานั่นเอง
ตุ้ม
แต่ฝนตกใส่สงสัยละลายหายหมดแล้ว
อ๋อ ตอนก็น้ำลายกระเด็นเลย
โอ้โหเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์
โอ้ใบพัดตรงก้อนรูด
ปัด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 
ไปแล้ว
หวังกับระเบิดนะเพื่อน ตุ้มตุ้ม
โอ้โหบินกลับมาครับบินกลับมาครับ เอาเครื่องบินบินถอยหลังแล้วตีลังกาแล้ว ไฟตรงนี้ยังสวยเลยนี่ไฟอะไรนี่ขอดูหน่อย
ไฟ แอล อี ดี
โอ้ เหมือนเลขกล้องเลยครับเหมือนเรดาร์กล้องเลยอะ
คือกล้องไงกล้อง
โอเคเครื่องบินลงจอดหน่อย บินลงจอดหน่อย
ลงจอดแบบไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
เครื่องบินกำลังลงจอดแล้วครับเพื่อนๆน้องโก้ครับรับเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ไปครับ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
เลือกสีกันเลยจ้ะมีสีแดงกับสีน้ำเงินครับ
แล้วสีฟ้าเอ้ยสีน้ำเงิน
หนุนสีน้ำเงินสิพี่แอมสีฟ้ามาจากไหนหรอ เฮ้ยพี่แอมนี่
ยังไงต่อ
แล้วก็ประกอบครับเอานี่ลงไป
นี่หนูหนูทำเป็นใส่
เสร็จแล้วก็
ใส่รู
อ่าพี่แอม มีเคล็ดลับนะในการเล่นคอปเตอร์ไม้ไผ่นะครับเราจะสังเกตใบมันจะมีการเอียงแบบนี้นะ
เอียงเพื่อให้มันขึ้นไป
เวลามันหมุน อ่าเวลามันหมุนมันก็จะดันลมให้ลงข้างล่างส่วนเจ้าใบนี่ก็จะพุ่งขึ้นข้างบนนะครับ
ว้าว
อ่าเวลาเราหมุนเราก็ต้องหมุน
หมุนไปทางไหน
หมุนฝั่งตรงข้ามกันครับน้องโกะไหนพี่แอมดึงออกก่อน
ตรงดึงอันนี้ออก
อ่าช้าๆอ่าถูกแล้วครับหมุนด้านนี้นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ได้ยัง
ได้แล้วครับ
อ่าได้แล้วเรามาเล่นกันครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ <laughs> อย่างสูง สูงไหม
โอเค
อ้าวคราวนี้เราเอาไว้บนหัว จุ๊บ นี่เป็นการ์ตูนเรื่อง
โดราเอมอนตอน
โดราเอมอนตอน
ไฟ ไม่ใช่ไฟฉายเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่มาแล้ว
โอ้ไปเหยียบของเล่นอีกน้องโก้
โอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหพ่วงหักเลยครับ
โอ้ไม่นะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นจนได้ครับ เมื่อกี้เฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ครับ ลงผิดที่ไปลงใส่เทรลเลอร์รถไถครับหักเลยนะน้องโก้ นี่จอมทำลาย <laughs> อ่ะมาเล่นกันต่อดีกว่า อ่ะหนึ่งสองดึง โอ้โห
ของโก้ไปสูงกว่า
น้องโก้ไปยังไกลครับเกือบออกถนน มาขอแบบเต็มเต็มแรงระวังนะยกขึ้นสูงๆเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวจะบินเข้าหน้าเอาหนึ่งสอง โอ้โหไปแล้วขึ้นเสาไฟไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยของโก้กลับมา
อย่างสูงอะครับ
เฮ้ยของโก้กลับมา
กลับมาเป็นบูมเมอแรงเลยเหรอครับ
ใช่
อ้าวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับน้องโก้พี่แอมเราลืมอะไรกันครับ ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
อ๋อ ลืมเปลี่ยนสีต้นหญ้
ลืมเปลี่ยนสี
อ่าเปลี่ยนสีก่อนครับหนึ่งสอง
า
ปิ้ง
โอเคไปกันครับเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหจวดจวดเลยพี่แอม
ไม่ดูรถให้นะ เย้ไม่มีมาเลย
เอ๊ะทำไมข้างหลังมันใบพัดหมุนได้น้องโกะ ไปเลยไปเลย หมดเวลาสนุกแล้วสิโอ้ยรถรถไถน้องโก้ดูพ่วงหลุดครับยกดัมอะไรมั่วสาดซีเลยอ่าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
มีงงอย่างไก่ บายบา
บายบาย
ย
ไปลูกไปเร็ว